สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับต้นนี้พริกชนิดนี้ก็จะเป็น Calabrese ก็จะเป็นพริกสายพันธุ์อิตาลีนะคะ ลักษณะการออกลูกก็จะออกลูกเป็นช่อๆแบบนี้ ในหนึ่งช่อก็จะมีเนี่ย ประมาณเกือบๆ10 เม็ดเลย ก็ เป็นพริกที่น่าสนใจมากค่ะ น่านำไปปลูกมาก ความเผ็ดก็คือเผ็ดมากๆด้วย เผ็ดไม่แพ้พริกสวนบ้านเราเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้ว น่าปลูกมากเลย เดี๋ยวปีหน้าเราต้องทำการปลูกพริกชนิดนี้เยอะๆหน่อย นี่ค่ะ ก็เริ่มสุกแล้วนะคะ สุดยอดมากเลย ชอบมากเลย เขาก็จะออกลูกเป็น ช่อๆ แล้วก็จะมีช่อหนึ่งก็จะมีเกือบ10ลูกเลย สวยงามค่ะ ความเผ็ดก็ไม่ต้องพูดถึง เผ็ดมากๆ ก็เป็นพริกที่ แนะนำได้เลยนะคะ เป็นพริกที่อยากแนะนำให้ปลูกมากๆค่ะ Calabrese ก็จะเป็นพริกสายพันธุ์อิตาลีค่ะ สวยงาม ถ้าดูแลดีๆ จะสามารถออกลูกได้ดีกว่านี้อีกนะ นี่ค่ะ และสำหรับพริกพันธุ์นี้ เพื่อนก็ขอเหมือนกัน เขาขอเมล็ดไว้ทำพันธุ์ แต่ว่าเราใจดี เดี๋ยวจะขุดให้เขาทั้งต้นเลย เดี๋ยวเราไป ขุดต้นพริกใส่กระถางเพื่อนำไปฝากเพื่อนกันนะคะ เราจะขุดไปให้เพื่อนอีกเช่นเคยค่ะ แต่ว่า ต้องขุดให้ติด รากเยอะๆ เพื่อที่เขาจะได้ไม่เหี่ยว เรียบร้อยแล้วจ้า ต้องระวังอย่าให้ดินแตก ยาก เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นพริกพันธุ์ Calabrese เป็นพริกสายพันธุ์อิตาลีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ